คะแนนเลยนะครับดูนะครับมีการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ไว้ไหมนะครับกำหนดบทบาทและหน้าที่หรือเปล่านะครับอันนี้องค์ประกอบนะครับดูองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอิสระไหม นะครับถ้ามีสามท่านแล้วหนึ่งท่านเป็นอิสระก็ได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะนะครับก็จะไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่ นะครับนะครับถ้ามีสี่ท่านสองท่านเป็นอิสระก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับก็ยังไม่ได้ส่วนใหญ่อีก นะครับ <laughs> ท่านเห็นภาพใช่ไหมฮะ นะครับนะครับโอเคนะฮะ ครับแล้วท่านประธานล่ะนะครับประธานชุดย่อยนะครับเป็นอิสระไหมนะครับ ในปีที่ผ่านมาทราบไหมว่าประชุมกี่ครั้งนะครับของคณะกรรมการกำหนดค่าตอบแทนนะครับคราวนี้เกณฑ์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเกณฑ์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็บอกว่านะครับดูซิว่าในปีที่ผ่านมานะครับท่านเข้าแต่ละท่านนะฮะเข้าประชุมกี่ครั้งนะครับสองทับสองอะไรเงี้ยสามทับสามเนี่ยนะครับ ครับข้อที่ประกอบเพิ่มขึ้นก็คือว่านะฮะ ต้องประชุมอย่างน้อยอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็คืออาจจะมาคุยในเรื่องของ policy ครั้งหนึ่งก็มา finalize กันนะครับโอเคนะฮะ <laughs> ผมขออ้างอีกนิดนึงนะครับมีท่านกรรมการนะครับตอนทำเวิร์กช็อปก็เคยเสนอใช่ไหมฮะเอ๊ะทำไมมันต้องประชุมสองครั้งนะครับผมก็รู้แล้วว่าท่านเป็นบอร์ดเพราะผมไปประเมินผมเห็นรูปท่าน <laughs> ใน annual report นะครับนี้เสนอความคิดเห็นได้นะครับตอนนี้เกณฑ์ที่ใช้ก็คือล้อตามอาเซียนอยู่นะครับผมนะครับก็คืออย่างน้อยสองครั้งนะครับทั้งค่าตอบแทนและสรรหาเหมือนกัน นะครับแต่ Audit Com ก็คือดูสี่ครั้งนะครับ ครับนี่ท่านอาจจะต้องโน้ตไว้ด้วยนะฮะเพราะผม ดูกันกับทีมงานนะครับก็ยังมีหนึ่งหนึ่งครั้งอยู่พอสมควรนะครับสัดส่วนบริษัทที่ใช้อยู่นะครับพอสมควรนะครับ โอเคนะฮะคือเกณฑ์เขาก็ต้องการให้ท่านทำงานนะครับนะครับ โอเคครับ โอเคนะสรรหานะฮะสรรหาก็จะวิ่งในทำนองเดียวกันนะครับในทำนองเดียวกัน นะครับ โอเคนะครับคณะกรรมการสรรหาก็จะวิ่งในทำนองเดียวกันนะครับ มีโบนัสเพิ่มมานิดนึง นะครับมีโบนัสเพิ่มมานิดนึงเพราะว่ามองว่าคณะกรรมการที่จะไปสรรหานะครับผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมาเป็นบอร์ดหรือว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับครับมีความเป็นอิสระทั้งเซตไหม นะฮะนี่เป็นโบนัสนะครับข้อนี้เป็นโบนัสนะครับถ้าคณะกรรมการสรรหาเป็นกรรมการอิสระทั้งเซตก็ได้โบนัสในข้อนี้ประกอบนะครับ ครับส่วนเกณฑ์ปกติก็คือยังให้อยู่เหมือนเดิมนะ majority ส่วนใหญ่นะครับสัดส่วนส่วนใหญ่ นะครับ ก็เพิ่มตรงนี้มานิดนึงนะครับ ครับแล้วก็ที่เหลือจะคล้ายกันกับคณะกรรมการกำหนดค่าตอบแทนหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยนะฮะงั้นถ้าเป็นคณะกรรมการที่ควบสองบทบาทนะครับก็ คะแนนก็จะรันนะฮะประมาณสิบกว่าคะแนนเนี่ยครับ โอเคครับ คณะกรรมการชุดย่อยชุดอื่นนะครับที่ดูตอนนี้ก็ดูแค่ สอง ชุดหลักๆนะครับ อันแรกก็เป็น CG Committee นะฮะไปควบกับอะไรก็ได้นะครับ CG Committee แต่ว่าไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของบอร์ดใหญ่นะครับก็คือเป็นหน้าที่ของชุดย่อยนะครับและตัวหนึ่งคณะกรรมการอีกเซตหนึ่งก็คือ Risk Management Committee นะครับสำหรับ Risk Management Committee เนี่ยเป็นระดับ Management ก็ให้คะแนนนะครับไม่ต้องเป็นระดับบอร์ดก็ได้นะครับเพราะว่าคณะกรรมการเขาเข้าใจว่าผู้ที่มีความรู้เรื่อง risk ของบริษัทเนี่ยนะครับในระดับ management น่าจะรู้เยอะกว่านะครับงั้นถ้าเป็นในระดับผู้บริหารก็ได้นะครับ Risk Management Committee นะครับส่วนเกณฑ์ข้อ หนึ่งร้อยสอง ก็เถียงกันจนไม่มีตัวเลขจบเลยนะครับ <laughs> ว่า board size ควรจะกี่ท่านนะครับควรจะอยู่กี่ท่านนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยบริษัทจดทะเบียนเซ็ตหารออกมาแล้วเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับส่วนใหญ่นะครับกราฟมันจะพุ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีบางกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่กลุ่มแบงก์เนี่ยยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับนะครับก็ยังไม่รู้นะฮะว่าตัวเลขไหนเหมาะสมตอนนี้เราก็นะครับขอล้อกับอาเซียนไว้ก่อนนะครับนะครับในที่ประชุมเองของ Steering Committee เองก็ยังมีความเห็นหลากหลายอยู่นะครับนะครับโอเค <laughs> ข้อหนึ่งร้อยสามนะครับข้อหนึ่งร้อยสาม <laughs> ไม่มีใครกล้าเถียงครับใส่ขึ้นมา <laughs> ให้เลยนะฮะถ้ามีกรรมการอิสระที่เป็นผู้หญิงหนึ่งท่านได้โบนัสนะครับก็มีความเชื่อว่าผู้หญิงละเอียดกว่าผู้ชาย <laughs> นะครับนะครับแล้วถ้าเป็นกรรมการอิสระด้วยนะครับโอ้โหถามแหลกเลยนะฮะนะฮะเป็น Audit Com ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับนะครับก็ได้เป็นโบนัสนะฮะนะฮะครับอันนี้ไม่มีไม่มีใครโต้แย้งออกนะครับ <laughs> ครับผมนะฮะโครงสร้างบอร์ดนะครับที่ยังดูอยู่แล้วก็เป็นเกณฑ์เดิมอยู่นะครับก็ดูว่ากรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารนะครับมีมากกว่าสองในสามไหมนะครับผมก็คือดูบอร์ดทั้งเซตนะฮะมีกี่ท่านที่เป็นผู้บริหารนะครับเราก็เอาส่วนที่ไม่เป็นผู้บริหารนะครับมานับรวมนะฮะรวมทั้งกรรมการอิสระด้วยนะครับส่วนข้อเกณฑ์ข้อหนึ่งร้อยห้านะฮะดูกรรมการอิสระเท่านั้นนะครับว่าสัดส่วนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ excellent นะครับนะครับแต่ถ้ามากกว่าหนึ่งส่วนสามปกติตามกฎเกณฑ์ของตลาดอยู่แล้วก็ได้ good นะครับไม่ได้ไม่ได้ถูกหักคะแนนนะครับได้ good นะครับนะครับมีการเขียน definition ของกรรมการอิสระไว้หรือเปล่านะครับถือหุ้นไม่เกินร้อยละหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนี่ถ้าเป็นตามเกณฑ์ของตลาดก็ได้ good นะฮะข้อนี้จะให้ excellent นะครับถ้านิยามความเป็นอิสระของกรรมการท่านเข้มข้นกว่านะครับก็คือ strict กว่านะครับอ่านะไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยนะครับคือต้องอิสระไปเลยอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้คะแนนเป็น excellent นะครับนะครับคือให้ให้เป็นเลเวลครับสองข้อนี้นะครับท่านดูฮะให้เป็นเลเวลนะครับถ้าปฏิบัติตามกฎแล้วก็จะได้คะแนนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าชูดไปดีกว่านะครับก็จะให้เป็น excellent เพิ่มไปนะครับเพราะมีบริษัทที่เขาเขียนเกณฑ์นะครับนโยบายไว้เข้มข้นกว่านะครับก็ให้คะแนนเป็น excellent ไป โอเคครับ เกณฑ์ใหม่นะครับที่นำมาประกบนะครับในส่วนนี้ก็คือว่านะครับอยากได้ statement ยืนยันความเป็นอิสระของกรรมการอิสระ นะครับนะครับเช่น statement ว่าเนี่ยฮะ statement ก็ตามเนี่ยครับนะครับเขียนนะครับจากนิยามอะไรเงี้ยนะครับปัจจุบันกรรมการอิสระของบริษัทมีความเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับก็คือแค่ confirm ในในส่วนนี้ นะครับนะครับไม่มีการไปเช็คนะฮะว่าจบ วชิราวุธด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้เช็คนะครับไม่ต้องโกขนาดนั้นนะฮะคือแค่ดูนะฮะเฉยๆว่าครับ confirm ตรงนี้ไว้ไหมนะครับ โอเคครับ อ่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับนะครับ <laughs> ครับผม ครับ Board of Director Report นะครับข้อ หนึ่งศูนย์แปด นะครับตอนนี้ณวันนี้ก็ได้อยู่แล้วทุกบริษัทนะครับ กรรมการบริษัทก็จัดทำนะครับรายงานความรับผิดชอบต่อทางการเงินนะครับและท่านประธานก็เซ็นมานะครับก็โอเคนะครับ ในเรื่องของการให้ Stock Option นะครับข้อนี้จะเห็นว่าเป็นได้ทั้งสองขาเลยนะครับแล้วก็โบนัสเป็นได้ทั้งโบนัสแล้วก็ penalty นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับดูในเรื่องของว่าผู้บริหารนะฮะผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับมีแรงจูงใจที่จะสร้างผลตอบแทน ให้กับผู้ถือหุ้นในระยะยาวไหมนะครับก็โยนมาให้อยู่ในความรับผิดชอบของบอร์ดนะครับว่าบอร์ดเนี่ยต้องเป็นคนเซตไอตัวแรงจูงใจตัวนี้ incentive scheme ตัวนี้ให้กับผู้บริหารนะครับก็ดูในเรื่องของว่าการเช่นนะฮะการให้ option นะครับสิทธิ์ในการใช้ option ต้องมากกว่า สาม ปี นะครับระยะยาวนะไม่ใช่ให้ปุ๊บ exercise ได้เลยนะครับนะครับ ราคาที่ใช้สิทธิ์นะครับก็ควรจะมากกว่าราคาตลาด นะครับก็คือ ให้ผู้บริหารนะครับทำงานสร้างผลประกอบการให้บริษัทให้ดีนะครับแล้วก็ชูดให้ราคาหุ้นมันขึ้นไป แล้วตัวเองถึงจะได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในการ exercise option นะครับถ้าทำอย่างนี้นะครับก็จะได้คะแนนเป็นโบนัสเพิ่มนะฮะ อันสุดท้ายนะครับเกณฑ์สุดท้ายนะครับการให้ option เนี่ยไม่ควรจะกระจุกตัวอยู่ที่คนใดคนหนึ่งเกินไป นะครับไม่ใช่ว่า ซี อี โอ นะครับอยู่ในบอร์ดด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่ด้วยได้คนเดียวเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับควรจะกระจายกันไปนะครับให้ให้ผู้บริหารทั้งทีมฮะนะครับให้ทั้งทีมนะครับแล้วจะดูในเรื่องของการกระจุกตัวนะครับถ้าทำได้ตามเกณฑ์ก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้น นะครับแต่ถ้า ผิดเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งก็โดนหักคะแนน นะครับโดนหักคะแนนนะครับแต่ในส่วนนี้ก็โบนัส penalty บวกลบอาจจะไม่เยอะมากนะครับนะครับเพราะว่านี่ในเรื่องของดูในเรื่องของแรงจูงใจนะครับว่าให้กับผู้บริหารก็มันมีเรื่องอื่นๆอยู่ด้วยนะครับนะครับแต่ถ้าทำผิดกฎระเบียบทางการเมื่อไหร่เนี่ย โดนหัก penalty นะครับทาง steering committee อาจจะหักมากกว่า สองถึงสาม คะแนนอย่างเงี้ยนะครับ ครับ โอเคนะฮะ ครับเนี่ยแหละครับที่จะโดนหักเยอะนะครับก็เช่นนะครับทำผิด นะครับทำผิด ฮะ <laughs> ในรอบปีที่ผ่านมานะครับว่ากันปีต่อปีครับนะครับนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะฮะคือถ้าไม่ได้มีหลักฐานอะไรก็คงก็คงจะ นำมาใช้ในการหักคะแนนไม่ได้นะครับ ครับส่วนโบนัสนะครับเข้าร่วมเป็นแนวร่วมนะฮะก็อันนี้ก็ได้โบนัสนะครับอย่างน้อยก็แสดงเจตนารมณ์นะครับว่าจะมีเข้าไปส่วนร่วมในส่วนนี้นะครับ โอเค นะฮะนี่ก็เหมือนกันนะครับครับ การที่กรรมการบริษัทลาออกนะครับเช่นกรรมการอิสระลาออกนะครับแล้วประเด็นที่ เขียนมาเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับ CG นะครับถูกจำกัดขอบเขตอะไรในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับก็จะโดน penalty ในส่วนนี้ นะครับถ้าลาออกไปรับตำแหน่งอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เกี่ยวกัน นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็พิสูจลำบากนิดนึงเหมือนกันนะฮะว่า ถ้าบริษัท ไปทำอะไรผิดแล้วเกิดจากความประมาทของบอร์ดนะครับนะครับบอร์ดไม่ได้ทำหน้าที่ในการดูแลนะฮะ นี่ก็จะ ครับโดนหักคะแนนในข้อนี้ นะครับนี่ก็มีเดี๋ยวมีคำถามด้วยนะฮะเกี่ยวกับข้อในส่วนนี้นะครับ อย่างของโครงการ CGR เนี่ยนะครับเราก็ทำในเมืองไทยคนไทยทำประเมินบริษัทไทยนะครับความยืดหยุ่นมันก็มีเยอะนะฮะก็ คือมันก็ไม่เหมือนน้ำมันรั่วที่เท็กซัสนะครับนะครับนั่นก็คือเขาฟันธงมาได้นะฮะว่าบอร์ดเนี่ยรู้เรื่องนะครับ risk management ในระดับ operation เนี่ยตอน บี พี ไป take over เนี่ยมันรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีความผิดพลาดนะครับเขาตรวจสอบออกมาแล้วยันออกมาแล้วนะครับอย่างนั้นก็คือความผิดพลาดของบอร์ดนะครับไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของ operating risk นะครับของบริษัทนะฮะ อย่างอย่างของเราก็คงคงจะยัง <laughs> อาจจะยังไม่ได้นะครับที่ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ขอขออนุญาตอ้างอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเผื่อมีเป็นเป็นคำถามมาด้วยเมื่อกี้นี้นะครับผมนะฮะ ครับ ก็ถ้าเป็น penalty นะครับที่โครงการ CGR จะใช้หักคะแนนนะฮะต้องมีหลักฐานนะครับหลักฐานนะครับ ฐานนะครับ โอเคนะครับก็ขอ ย้ำนิดนึงนะครับว่าการประเมินของเรานะครับเราประเมินนะฮะจากเอกสาร นะครับทำเสมือนหนึ่งว่าดูนโยบายและแนวปฏิบัตินะฮะแต่จริงๆก็คือไม่ได้ไปดูนะฮะว่าท่านปฏิบัติอะไรยังไงนะครับงั้นในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับนะครับเขียนให้เพราะๆ วางไว้ในจุดนะครับที่เห็นชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแยกเป็น section นะครับนะฮะรับรองท่านแก้เกมไอ้พวก criteria พวกนี้ได้หมดเลย นะฮะเอกสารที่ดูก็ประมาณนี้แหละนะครับนะครับนะครับ ครับถ้าประเมินของอาเซียนก็ใช้เอกสารชุดเดียวกันนะครับขึ้นเว็บไซต์ไว้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวคุณการต่อเลยใช่ไหมฮะจะเป็นเรื่องของคำถามนะครับ
ครับในช่วงเวลานี้นะครับ ทุกท่านสามารถถามคำถาม บนที่เราโชว์ไปเมื่อกี้ได้นะครับ มีคำถามไหมครับ
มีทีมงานสรุปคำถามไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญคุณวีรวรรณ ก่อนเดี๋ยวตอบคำถามตามตาม list ที่ที่ที่เขียนไว้ให้ก่อนดีไหมครับนะครับแล้วเดี๋ยวท่านไหนมีคำถามจากฟลอร์แล้วเราก็ตอบเพิ่มนะครับ เห็นไหมฮะคุณวีรวรรณเชิญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอไมโครโฟนก่อนนะครับมีมาประมาณสิบกว่าคำถามแล้วฮะที่มานะครับ
โทษนะคะ จะรบกวนสอบถามเรื่อง อาจารย์ จะรบกวนสอบถามเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องหุ้นที่จะให้กรรมการนะคะ
ครับ
สมมุติว่าเราเรามีโปรแกรมแล้วล่ะ แต่โปรแกรมไม่ผ่านการประชุมผู้ถือหุ้น คือโปรแกรมที่ที่เหมือนกับ อี โอ พี ให้ให้กรรมการเนี่ย เรามีจัดแล้วไม่ผ่านผู้ถือหุ้นอย่างถือว่าเราจัดให้มีหรือยังคะ
โอ้อีสบให้กรรมการเหรอครับ อีสบให้กรรมการไม่มีอ๋ออ๋อครับผมครับครับครับ
กรรมการและผู้บริหาร และพนักงาน
ก็คืออย่างนี้ก็ยังครับก็คือที่เราประเมินก็คือจะดูจากที่มีการผ่านมติบอร์ดแล้ว ครับ
แล้วมีการ action จริง ๆ ใช่ไหมคะ
แล้วมีการ action จริงๆครับมีการกำหนดราคาซื้อขายกำหนดราคา exercise ไว้แล้วใช่
ผ่านผู้ถือหุ้นด้วยใช่ไหม
อ๋ออ๋อถ้าผ่านผู้ถือหุ้นด้วยก็เหมือนกันครับก็คือดูที่เปิดเผยแล้วครับคือถ้าที่ที่เราดูเนี่ยเราไม่ได้ดูไอ้ตัว อี โอ พี ให้บอร์ดนะครับดูให้เฉพาะผู้บริหาร
ผู้บริหารด้วยค่ะ
ครับผม ครับครับครับผมครับก็คือต้องผ่านมติก่อนครับ
คือมติบอร์ดผ่านแล้วแต่ไม่ผ่านในชั้นผู้ถือหุ้นก็ถือว่าจบ
อ๋อก็คือว่าจบครับครับถือว่าไม่ effective ครับครับผมครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขอเอกสารหน่อยได้ไหมครับคำถาม
เดี๋ยวขอไมโครโฟนทางนี้ด้วยครับทางนี้
ครับ
อ่า ฮัลโหลอ่ารบกวนถามนิดนึงอะครับอ่าเห็นมันมีหลักเกณฑ์ที่จะแบ่งเป็น
ครับเชิญครับ
yes no นะครับ แล้วก็ตัวที่จะแบ่งเป็น level ที่เป็น poor good อ่า excellent ไม่ทราบว่าพอจะอ่าให้รายละเอียดได้ไหมว่าอย่าง poor good excellent อย่าง yes no เนี่ยมันคือศูนย์กับหนึ่งคะแนน
ครับผม
penalty ก็น่าจะเป็นตัวหักโบนัส ก็สมมุติถ้าเรา
ครับ
อ่าบริษัทไม่ได้ดำเนินการก็ไม่ได้อาจจะแค่ไม่ได้คะแนนเพิ่มอะไร
ครับครับ
แต่ว่า poor good excellent เนี่ยฮะมันเกณฑ์คะแนนมันมันเป็นประมาณไหนแบบว่า
อ๋อได้ครับ
excellent คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าอะไรนะครับแล้วก็
ผมผมขออนุญาตให้ภาพแบบนี้แล้วกันนะครับถ้า yes no เนี่ยเหมือนศูนย์กับหนึ่งนะครับสมมติว่าผมทำใหม่เป็นศูนย์กับสอง นะครับพอ poor good excellent มันก็เหมือนศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับเพียงแต่ว่า good เนี่ยนะครับ มันเป็นการที่ทำปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ อยู่แล้วนะครับงั้นมันก็อาจจะ หนึ่งจุดสองห้า อย่างเงี้ยครับ ฮะฮะมันมันจะไม่มันจะไม่ศูนย์ หนึ่ง สองเป๊ะนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการทำดีอยู่แล้วนะครับเป็นการทำดีกู๊ดนี่คือทำดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันมี excellent ครอบสำหรับคนที่ชูดขึ้นไปเหนือกว่าครับครับผม
ครับอ่ะ
ครับสเกลจะประมาณนี้ครับ
ขอขอเพิ่มอีกคำถามหนึ่งนะฮะ
ครับผมครับ
อ่าดูจากตัวเกณฑ์นะครับ มันก็จะมีตัวที่เป็น yes no ไอตัวตัวที่จะแบ่งเป็น level เนี่ย น่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์จากเกณฑ์ทั้งหมดนะครับอันนี้อันนี้ผมอยากได้ในภาพว่าอ่า
เยอะครับครับ
อย่างบริษัทเองเนี่ย ถ้า เราสามารถไอตัวที่เป็น yes no เนี่ย เราทำเราทำผ่านหมดตามเกณฑ์ปกตินะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ในตัวที่เป็น level เนี่ย เราทำได้ good ทั้งหมด แต่ไม่ไม่ถึง
ครับ
excellent
ครับผมครับ
อย่างเงี้ยครับ ไม่ทราบว่าจากที่เคยได้ ห้า สัญลักษณ์ มันจะร่วงลงมาถึง สาม สี่ สัญลักษณ์หรือเปล่า
<laughs> โอ้ยตอบยากครับ <laughs> มีแนวโน้มครับเพราะว่า weight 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 มันมันวิ่งไปใน section ที่ ที่คะแนนน้อยอยู่แล้วนะครับโดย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 ภาพรวมนะครับ
เป็นเป็นคร่าวๆก็ได้ครับ เพราะว่า
ครับผมครับครับครับก็มีมีโอกาสครับมีโอกาสเลยครับ
โอกาสร่วงใช่ไหมฮะ
ครับครับมีโอกาสคือ ตอนนี้ห้าดาวเนี่ยก็คือเก้าสิบคะแนนขึ้นนะครับถ้าเราเหยียบเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่ตก นะครับแต่ถ้าเก้าสิบปิ่มๆเนี่ยนะครับมีโอกาสเลยครับครับงั้นเวลาทุกปีเนี่ยที่ประกาศผลเนี่ยนะครับ ทางทางทีมก็จะเห็นนะฮะบริษัทที่ top สี่ดาวเนี่ยนะครับแปดสิบเก้าคะแนนเนี่ยนะครับอีกนิดนึงก็ได้เก้าสิบก็มีครับนะครับงั้น จะเป็นบริษัทในกลุ่มตรงนี้แหละครับที่ที่ที่กังวลครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะงั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวทางตลาดหลักทรัพย์จะส่งผลยังไงนะครับอาจจะบอกคะแนนไปให้นะครับถ้าท่านเห็นว่าคะแนนท่านอยู่ในช่วงที่มันเป็นจุดตัดนะครับนะครับก็ก็ มีโอกาสครับนะครับ นะครับแต่ถ้าเก้าสิบห้า แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็จะอยู่โซนนั้นแหละครับไม่น่าไม่น่าหลุดนะครับ เดี๋ยวขอเอกสารได้ไหมครับที่ที่เป็นคำถาม ถามเลยไหมเชิญคุณวิรวันนั่งเลยครับ นะครับก็ถ้ามีคำถามก็ยิงมาได้ตลอดนะครับในระหว่างนี้ผมก็คั่นเวลาไปด้วยนะครับบริหารเวลาไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับมี อะไรนะ นะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับคุณวิรวันนี่ก็เป็น ผู้ที่ช่วยนะครับประเมินบริษัทจากโครงการ CGR ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับ
ได้ยินไหม มันเปิดแล้วเนี่ย
มีไหมมีไหม
ได้ ก็มีคำถามในส่วนของการประเมินคณะกรรมการนะคะว่าอยากจะขอตัวอย่างของการประเมิน กรรมการรายบุคคลแล้วก็คณะชุดย่อยนะคะในเบื้องต้นถ้าจะแนะนำให้ได้คงจะต้อง ขอให้ไปดูใน annual report ของบริษัทจดทะเบียนใหญ่ๆเท่าที่เคยเห็นก็อาจจะเป็นในเครือของปตทนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะขอตัวอย่างยังไงเนี่ยอาจจะรบกวน ส่งเป็นอีเมลมาที่ ไอ โอ ดี นะคะเดี๋ยวเราลองหาตัวอย่างส่งไปให้แล้วก็ถามมาว่าติดต่อได้ที่ฝ่ายไหนของ ไอ โอ ดี ก็คือสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายวิจัยและนโยบายค่ะ ในเรื่องของการเข้าเป็นแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริตมีขั้นตอนอย่างไร คือในส่วนนี้ของเกณฑ์ CGR เนี่ยที่จะได้คะแนนโบนัสจะเป็นแค่ขั้นตอนของการแสดงเจตนารมณ์ซึ่งสามารถติดต่อได้ที่ ไอ โอ ดี เหมือนกันก็คือ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าบริษัทเนี่ยจะต้องอ่านตัว เขาเรียก declaration นะคะเป็นประกาศเจตนารมณ์ซึ่งมันจะมีรายละเอียดอยู่ประมาณ สามสี่ หน้าค่ะก็จะอ่านตรงส่วนนั้นแล้วก็มีการทราย ลงนามโดยประธานกรรมการของทางบริษัทเองก็ส่งกลับมาที่ ไอ โอ ดี ซึ่งถ้าเกิดเข้าร่วมตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือตรงตรงส่วนนี้จะได้คะแนนโบนัสไปเลยค่ะจะยังไม่ถึงขั้นตอนของการที่จะต้องไป คล้ายๆเป็นเซลล์ประเมินตัวเองยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นแค่แสดงเจตนารมณ์ก็ได้คะแนนโบนัสแล้วค่ะ
ขออนุญาตเสริมคุณวีนิดนึงนะคะ แบบฟอร์มประเมินคณะกรรมการในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ เราจะมีฟอร์มโหลดไว้อยู่ที่ CG Update นะคะ ท่านสามารถโหลดมาใช้ได้ มันจะเป็นแบบฟอร์มกลาง ซึ่งสามารถนำมาประเมินกรรมการรายบุคคล หรือจะเป็นประเมินรายคณะก็ได้ค่ะ ก็สามารถนำฟอร์มนั้นไป apply ได้ค่ะ
อันนี้มีคำถามจากท่านหนึ่งถามมาหลายข้อเหมือนกันนะคะ ถามว่าในเรื่องของ Stagger Board ที่ทำให้กรรมการหนึ่งในสามสิ้นสุดวาระทุกปีถือเป็น anti takeover อย่างหนึ่งไหมอันนี้เราไม่ได้ดูเรื่องนี้นะคะเพราะ ในส่วนของ anti takeover เราจะดูเฉพาะข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ในในหมวดแรกเท่านั้นนะคะ แล้วเรื่องค่ะ
ขออนุญาตเสริมนะครับ staggering board ใช่เลยฮะก็คือเป็น ประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับแทนที่จะให้คณะกรรมการ ออกไปทั้งเซตใช่ไหมฮะกลับเข้ามาใหม่ทั้งเซตนะครับก็เอาทีละหนึ่งส่วนสามทีละหนึ่งส่วนสามนะครับเพราะงั้นคนเก่าก็อยู่ตลอดเวลานะฮะก็เป็น anti takeover ประเภทหนึ่งแต่ว่าทาง CGR ก็ไม่ได้เอาตรงนี้มาประเมินนะครับโดนหักทุกบริษัทครับถ้าประเมิน <laughs> นะฮะนะฮะอ๋อมีหนึ่งมีหนึ่งบริษัทออกทั้งคณะนะฮะอ่านะครับเป็นสถาบันการเงิน <laughs> เชิญนะเชิญ
ค่ะกรณี shareholder agreement เฉพาะที่ตัวบริษัทเองเข้าไปเป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนรู้เห็นเท่านั้นใช่หรือไม่อันนี้ไม่ได้เข้าข่าย
ครับ
ค่ะไม่ได้เข้าข่ายที่จะถูก penalty ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งถามว่า beneficial owner ที่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเผยโครงสร้างผู้ถือหุ้นชัดเจนไหมแล้วบอกว่า beneficial owner เนี่ยในกรณีที่เป็น nominee ต้องดูในระดับไหนถ้าเป็นกรณีของ เอ็น วี ดี อาร์ ดูเฉพาะเท่าที่ เอ็น วี ดี อาร์ มีการเปิดเผยพอแล้วใช่ไหมก็ตอบว่าในส่วนของ nominee เนี่ยคือถ้าเราเห็นว่าเป็น nominee เราก็จะนับเปอร์เซ็นต์ของการถือหุ้นถ้า ถือเกินเปอร์เซ็นต์ที่เรากำหนดไว้ก็จะนำมาคำนวณหักคะแนน แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยเรามีการเปิดเผยแล้วว่าใครเป็นคนถือก็จะจบแค่นั้นจะไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรสืบเสาะไปลึกไปกว่านั้นนะคะ
ครับ ครับเอ็น วี ดี อาร์ ก็ไม่มีสิทธิ์โหวตใช่ไหมฮะ non voting ก็ไม่นับครับ ครับ
แล้วก็ถามว่าการเปิดเผยโครงสร้างกลุ่มธุรกิจในกรณีที่ตัวบริษัทเองเป็นบริษัทในกลุ่มของบริษัทใหญ่อีกทีหนึ่งจะต้องเปิดเผยแค่ไหน ก็แนะนำว่าควรจะเปิดด้วยว่าบริษัทแม่ที่มาถือคุณเนี่ยถือถือคุณกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทราบความหมายและความแตกต่างระหว่างนโยบายจริยธรรมธุรกิจกับคำว่าจรรยาบรรณก็ในส่วนนี้เท่าที่เข้าใจเนี่ยคือถ้าเป็นส่วนของจริยธรรมเนี่ยภาษาอังกฤษส่วนใหญ่มันจะใช้คำว่า Code of Ethics จะเป็นแนวในเชิงของนโยบายเป็น policy มากกว่า เป็นภาพกว้างๆเป็นแนวทาง แต่ถ้าเป็นลักษณะของจรรยาบรรณจะเป็น Code of Conduct ก็คือเป็นสิ่งที่จะบอกว่าคุณจะต้องปฏิบัติยังไงตาม policy หรือ Code of Ethics ที่คุณได้กำหนดไว้อะค่ะ แล้วก็ถามว่าที่นับจำนวนกรรมการห้าแห่งบจเนี่ยนับรวมบริษัทที่กำลังดูอยู่ด้วยหรือเปล่า อันนี้นับนะคะ ถามว่ากรณีที่บริษัทจดทะเบียนมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจ การใช้ Director Pool ของสคลในการพิจารณาสรรหากรรมการเนี่ยจะได้คะแนนโบนัสไหม อันนี้ได้นะคะ แล้วก็ถามว่าในเรื่องของการแบ่งแยกบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกับ ซี อี โอ ต้องขนาดไหนถึงจะได้คะแนนก็อย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกไปก็คือในรายงานประจำปีคุณจะต้องเปิดว่าบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการคืออะไร แล้วบทบาทหน้าที่ของฝ่ายบริหารหรือ ซี อี โอ คืออะไร ก็คือต้องเปิดทั้งสองส่วนถึงจะได้คะแนนในข้อนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าผู้บริหารระดับสูงที่ต้องขออนุมัติค่าตอบแทนจากกรรมการผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นระดับไหน คือข้อนี้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยถ้าเกิดบริษัทมีการเขียนใน annual report ว่าคณะกรรมการได้พิจารณาโครงสร้างหรือนโยบายเกี่ยวกับการกำหนดค่าตอบแทนของตัว ซี อี โอ ก็จะได้คะแนนเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของ Audit Committee ว่าจะต้องมีบทบาทในการเสนอแต่งตั้งโยกย้ายเลิกจ้างผู้ตรวจสอบภายใน จะต้องเป็นทุกคนหรือเฉพาะ Head of Internal Audit อันนี้คือเฉพาะ Head of Internal Audit ค่ะ ในเรื่องของเอ่อการให้ อี โอ พี เนี่ยถ้าเป็นกรณีของ อี จิป ได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะคะ จะเป็นข้อเรื่องเฉพาะ อี โอ พี อย่างเดียว แล้วก็มีการถามเกี่ยวกับเรื่องข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ว่าถ้าเป็นกรณีการกระทำผิดที่เกิดจากพนักงานทุจริตหรือผิดจริยธรรมจะรวมนับรวมในข้อนี้ไหม อันนี้ไม่รวมนะคะ แล้วก็ข้อ หนึ่งร้อยสิบสาม ของหมวด E ที่บอกว่าเป็นการพิจารณาเรื่องของชื่อเสียงทางลบของบริษัท มีกรณีที่เกี่ยวกับชื่อเสียงในทางลบของบริษัทอันเนื่องมาจากความล้มเหลวในการทำหน้าที่สอดส่องดูแลของคณะกรรมการหรือไม่ แล้วยกตัวอย่างที่ถามมาเนี่ยเป็นกรณีน้ำมันรั่วของกลุ่มพลังงานเนี่ยคงไม่ได้เข้าเข้าข่ายของเกณฑ์นี้ค่ะ แค่นี้
ครับผมครับของผมเลยนะครับก็อย่างรวดเร็วเลยนะฮะถามสไลด์ที่สิบแปดครับในหนังสือเชิญประชุมวันเดือนปีที่เป็นกรรมการครั้งแรกเอาครั้งแรกสุดหรือครั้งล่าสุดนะ
ตั้งแต่มาเป็นกรรมการครั้งแรกค่ะ
ตั้งแต่กรรมการนะครับก็ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า cumulative นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะอยู่หน้าสิบแปดนะครับเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ประกอบไปด้วยนะครับเป็นคำถามในส่วนนี้นะครับ ครับตั้งแต่ท่านมาเป็นครั้งแรกเลยนะฮะนะเพราะข้อมูลตรงนี้จะนำไปประกอบในพิจารณาในส่วนของกรรมการอิสระว่าอยู่มากี่ปีแล้วนะครับก็คือดูความเป็นอิสระของท่านด้วยนะครับครับก็เลยนับรวมกันนะขอคร่าวๆแล้วกันนะครับ การ ถือหุ้นแบบพีระมิดหมายถึงถือหุ้นโดยบริษัทจดทะเบียนใช่หรือไม่ใช่นะครับก็คือมีบริษัทจดทะเบียนถืออยู่ข้างบนเราอีกทีถ้าข้างบนเราเป็นบริษัทจำกัดแล้วเป็นบริษัทของใครของครอบครัวแล้วไม่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยเกี่ยวข้องแล้วจบครับเราไม่ไปดูนะฮะถ้าเชนมันมี ผู้ถือหุ้นรายย่อยเข้ามาเกี่ยวนะครับเป็นบริษัทมหาชนก็ถึงจะมานับเป็นพีระมิดนะครับ ในเรื่องสไลด์ห้าสิบห้านะครับการเปิดเผยการถือหุ้นทางอ้อมคู่สมรสต้องจดทะเบียนใช่หรือไม่ ใช่ครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับเอาตามกฎหมายนะครับนะครับบุตรที่บรรลุนิติภาวะอะไรประมาณนั้นนะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะประมาณนั้นนะครับท่าน ฮะ สไลด์ที่สี่สิบนะครับนะครับเดี๋ยวคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ที่สี่สิบ อ่านะครับครับเพราะข้อนี้ประเด็นเยอะนะครับเป็นการซื้อขายหุ้นบริษัทหรือซื้อขายหุ้นทุกตัวฮะ ของบริษัทนะครับเราจะว่าบริษัทนะครับนะครับแค่ของบริษัทก็จะโดนโวยแย่อยู่แล้วครับ <laughs> ต้องให้แจ้งล่วงหน้านะครับ นะครับ อ่านะฮะแล้วก็อันนี้ก็นะครับแสดงความคิดเห็นนะครับกรรมการอิสระไม่เกินห้าปีหายากนะหากรรมการดีๆยาก <laughs> โอเคครับนะครับการประชุมการประชุมแบบ video conference นับไหมครับ
ไม่นับ
ไม่นับนะครับยังไม่นับนะครับยังไม่นับนะครับ ถ้าไม่มีกรรมการสรรหาและไม่มีกรรมการกำหนดค่าตอบแทนจะถูกหักคะแนนหรือว่า เอ็น เอ
หักในหมวด E ค่ะ
หมวด E ครับโอ้ย
แต่หมวด A N A
แย่เลยครับรันประมาณหายไปประมาณสิบกว่าคะแนนครับ นะครับ นะฮะคณะกรรมการสรรหาและค่าตอบแทนนะครับตรงนี้จะโค้ดคะแนนไม่ได้เลยครับ นะครับ นะฮะงั้นถ้ายังไม่จัดตั้งก็ลองพิจารณาดูสักหน่อยนะครับ <laughs> นะครับจะเอาองค์ประกอบยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะครับลองดูหน่อยนะครับจะเป็นเฉพาะในหมวด A เท่านั้นนะครับที่โค้ด เอ็น เอ นะฮะเพราะว่าท่านประธานก็เข้าประชุม เอ จี เอ็ม ไม่ได้เพราะยังไม่ได้จัดตั้งตรงนั้นจะโค้ด เอ็น เอ นะครับแต่ส่วนในหมวดความรับผิดชอบของกรรมการนะฮะโค้ดหมดเลยนะครับโค้ดก็คือศูนย์นะครับเป็นทั้งแถวเลยนะครับ ครับจะหายไปเยอะนะฮะคะแนนจะหายไปเยอะเลยนะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะครับ
มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับขอบคุณท่านดรถนอมศักดิ์สุวรรณน้อยครับและคุณวีรวรรณมนาพินันท์นะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับครับผม
สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ไอ โอ ดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านน่าจะได้รับความรู้และข้อเสนอแนะในการนำกลับไปพัฒนาการเปิดเผยสิ่งที่ท่านปฏิบัติตามนะครับนโยบาย CG ของท่าน เพื่อยกระดับมาตรฐาน CG ของบริษัทจดทะเบียนไทยต่อไปครับพบกันอีกครั้งในวันประกาศผล CGR ปี สองห้าห้าหก ในวันพฤหัสบดีหน้านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ